I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here, just show the real.
นี่ เป็นต้นมะกรูดใหญ่นะครับ
You're not
ต้นมะกรูดใหญ่หลังอนามัย
made. There was a moment.
วันนี้ก็ พาคุณแม่เข้ามา ตรวจสุขภาพประจำปีที่อนามัยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังอนามัย นี่ก็จะเป็นต้นกระท้อนเนี่ยต้นกระท้อนขนาดใหญ่ ถัดไปก็เป็นต้นมะม่วง ก็จะเป็น แท้งประปา ขนาดใหญ่สามแท้งเนี่ย แล้วก็มีแท้งลอยแท้งหนึ่ง เอาไว้จ่ายน้ำ ด้านหน้าก็จะเป็น เต็นท์ผ้าใบผู้สูงอายุ แล้วก็ ผู้ที่ เขาเรียกมา ตรวจโรคกับรายชื่อ โดยมีเจ้าหน้าที่ของอนามัย ให้การ ก็มีผู้สูงอายุ ที่มีรายชื่อเข้ามา ตรวจสุขภาพ ผมผมก็มารถคันนี้ครับ พาผู้สูงอายุมาสองคน ต้นใหญ่มากครับ ขากลับว่าจะเก็บใบมะกรูดเมื่อเช้าผมก็ ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดปลา หั่นเป็นฝอยแล้วก็เอาใบมะกรูดลงไปทอดก่อน ทอดเสร็จแล้วเวลานั้นเราก็ใส่ปลา แต่ก่อนจะใส่ปลาก็ใส่ น้ำซุปใส่ ชิมน้ำ เอ่อ ชิมน้ำ น้ำแกงให้ได้รสชาติก่อนนะ จะเป็นนกตัวใหญ่นะฮะ นี่ครับพระเอก ที่เป็นนกพิราบนะครับ เจ้านกพิราบเจ้านกพิราบ เป็น เป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่านะ <laughs> ตรวจดูความเรียบร้อยหรือเปล่าฮะ เฮ้ยว่าไง คอสีชมพูด้วย เออ คอสีชมพูด้วยเนี่ย คงจะเป็นต้นมะรุม กับใกล้ๆกับต้นกระถิน เขาก็ตัดยอดหมด วันนี้ก็จากลากันแค่นี้ก่อนนะครับ